ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการฟุตบอลเดินสายปิดลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับรายการ 90 นาที X เจาะลูกหนัง by Turn Pro Media ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่คว้าแชมป์ได้เงินรางวัลไป 1 ล้านบาทด้วยนะครับกับทีมทนายโอ x ครูขนมหรือที่พวกเรารู้จักกันในนามว่าสวนป่าเขาชะอางครับก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุดในรายการนี้เลยนะครับเพราะว่าผู้เล่นนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นเพียงแค่เยาวชนวัยเพียง 17-18 ปีเท่านั้นครับแต่สามารถฝ่าฟันทีมกว่า 148 ทีมเข้ามาคว้าแชมป์ไปได้ครับกว่าจะมาเป็นแชมป์เงินล้านในรายการ 90 นาที X เจาะลูกหนัง by Turn Pro Media นั้นนะครับทีมโรงเรียนสวนป่าเขาชะอางครับต้องผิดหวังกับฟุตบอล7สีโดยที่จบอันดับ 3 ของรายการครับและรายการเมืองไทยมาดามครับจบรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับนั่นจึงทำให้ในรายการนี้ครับกับการคว้าแชมป์เงินล้านมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับน้องๆมากเลยนะครับเพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาขึ้นครับแล้วก็ความพยายามที่ไม่ยอมแพ้จนในที่สุดครับผมพวกเขาก็คว้าแชมป์เงินล้านไปครองได้ครับ ในฐานะตัวแทนผู้จัดงานครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแชมป์เงินล้านทนายโอ x ครูขนมและขอเป็นกำลังใจให้กับทีมโรงสกรีนหนองปลาไหล X นาทีหมูซิ่งที่คว้ารองแชมป์ไปครองได้ครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆทีมเลยนะครับทั้ง 148 ทีมที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับกับการสร้างประวัติศาสตร์ฟุตบอลปิดลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งนี้ครับวันนี้ขุดกระแสบอลเดินสายเราจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศแล้วก็ความประทับใจภายในงาน 90 นาที X เจาะลูกหนัง by Turn Pro Media ณ สนามใจฟ้าจังหวัดลพบุรีครับ
ไลออนเอกภาคตูน
คาดหวังยังไงบ้างครับกับรายการนี้
ก็บอกน้องๆก่อนมาว่าทำให้เต็มที่ครับ สนุกไปกับมัน เพราะว่าครั้งหนึ่งเนาะผมก็หลักสี่แล้ว ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็พาพวกน้องๆมาเล่นสนามดีๆกับทาง 90 นาทีกับเทิร์นโปรสนามดีเหมือนเดิม ทีมงานฝ่ายจัดทุกอย่างโอเคเลยครับ
นี่คือมหกรรมฟุตบอลปิดลีก
ซึ่งน้องๆที่ไม่มีดีกรีเนี่ยเขาไม่มีเวทีแบบนี้ที่จะมาเล่น เราทางทีมงาน 90 นาทีกับเจาะลูกหนังร่วมกับพี่หนึ่งเทิร์นโปรก็เลยหาเวทีให้น้องๆได้เล่นดีกว่า เนื่องจากถ้าเปิดแบบ open น่ะน้องๆก็สู้เขาไม่ได้ ก็เลยเราจัดรูปแบบที่เขาเรียกว่าปิดลีกให้น้องๆที่ไม่มีดีกรีได้มาโชว์ฝีเท้าในรายการนี้
ในนามของกัปตันแป๊ะเนี่ยค่ะผู้จัด
ครับ
90 นาทีเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่มาตั้งใจมาแข่งที่นี่แต่ว่าตกรอบไปแล้วบ้างคะ
โอ้โหก็ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจเพราะเวที
ค่ะ
ที่จะให้น้องๆโชว์ฝีเท้าเนี่ยผมจะมีทั่วประเทศนี่คือรถแบบที่ผมจะจัดในอนาคตผมจะจัดทั่วประเทศทั่วทุกภาค น้องๆอยู่ที่ภาคไหนจังหวัดไหนเนี่ยเตรียมตัวไปได้เลย
ลัดเอ้ย
เฮ้ยแล้วก็
ไอโบ
แล้วก็
ไอโบ ไอโบ
แล้วก็
ไอโบ
ไอ้
ไอเฮียหนีตีเฉยไอโบ
โบ
กดหัวใจรัวๆให้ผมคนละหนึ่งดวง
อ่าฮะ
ใครกดให้ผมนะเวลาตอนนี้เฮียแล้ว
เฮ้ยขึ้นเกมมาใหม่ยังไงครับหยอดมาที่กิสทอน
กีษณะ
สุพจน์ยังไงไทยก็มาใส่ขวา
เรียบ
เรียบ
โล มาดูครับฟรีคิกระยะแบบนี้ยิงดี
มา
ลุ้น
เฮ้ย
เรียบ
โก
ส่งเดชตอนนี้อาจารย์ยอกเข้าสิง โอ้เข้าสิงอาจารย์ยอก
ก็ขอสัมภาษณ์กัปตันแป๊ะหน่อยนะครับก็งานที่ลพบุรีนะครับ
ครับ
จัดออกมารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เอาตรงนะเบนไอ้เชี่ยให้กูจะขนลุกอยู่เลยนี่คือมหกรรมฟุตบอลปิดลีกที่ ดีที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ
ส่งท้ายสิ้นปีนี้บอกว่า แล้วแชมป์ มาจากเด็กนักเรียนอายุไม่เกิน18ปี
ใช่ครับผม
ดีใจกับน้องๆสวนป่าเขาชะอางที่มาในนามผู้ขนม
X ทนายโอ
โอ้โหน้องเขาแสดงถึงประสิทธิภาพแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวลพบุรี
ครับผม
ที่ให้การต้อนรับรายการของ 90 นาทีของเรา
ครับผม
แล้วก็เจาะลูกหนังรวมไปถึงทีมงานเทิร์นโปรมีเดียด้วยวันนี้ให้การตอบรับดีมาก3 วันเบนซ์
ครับผม
ที่เราอยู่หน้างานเนี่ยต้องบอกว่าอบอุ่นมาก
ครับ
มัน
มันค่อนข้างตื้นตันนะแล้วก็งานจัดออกมาเนี่ยคือค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะไม่ว่าจะเป็นในบรรยากาศคนดูไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทีมที่เป็นแชมป์ซึ่ง
ใช่
ไม่มีใครคาดคิดนะว่าทางฝั่งของทนายโอ x ครูขนมจะมาคว้าแชมป์เงินล้าน
นี่คือเด็ก เด็กจากโรงเรียนสวนป่าเขาชะอางที่
ถูกต้องครับ
เพิ่งไปคว้าอันดับ3 แชมป์กีฬาเจ็ดสี
รายการฟุตบอล ถูกต้องครับ
โอ้โหและเนี่ยพังงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ฟุตบอลเงินล้านปิดลีกส่งท้ายปี
ครับผม
ยินดีกับน้องๆและก็
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
100 กว่าทีมที่ส่งทีมเข้ามา ชิงชัยในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห มันจะบอกยังไงดีว่าเบนซ์แม่งมัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าครั้งหน้ามีไหม
ครั้งหน้าดิเอาตรงนะล้านหนึ่งมันน้อยไปละ
โอ้โห
ล้านหนึ่งมันน้อยไปละ นะบอกตรงว่า เอานะขอติดตาม
คอยติดตาม90นาที X เจาะลูกหนังนะครับก็มีเพจ 90นาทีก็
เพจ90 นาที คอยติดตามเพจ ใช่หลักๆของเราที่เราอยู่กัน
ครับผม
นะ
ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับครั้งหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน
ใหญ่กว่านี้บอกเลยขนาดนี้ยังใหญ่ขนาดนี้ก็บอกว่า ลพบุรีขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณชาวลพบุรีนะครับขอบคุณชาวลพบุรีไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนทุกคนที่เกี่ยวข้องในรายการนะครับทีมงานฝ่ายจัดนะครับทุกคนเลยที่มี
นะ จริงๆขอบคุณจริงๆขอบคุณทีมงานพี่หนึ่งเทิร์นโปร
ครับผม
ขอบคุณ ทีมภาค
ครับผม
ทีมงานคนขายเสียงอย่างเงี้ย
ครับผม
นะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยกันเราไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีเบนซ์
ก่อนจะจากแล้วกันมีอะไรฝากแฟนๆหน่อยครับกัปตันแป๊ะ
ก็ฝากแฟนๆทุยนะฝากแฟนๆชาวเพจ90นาทีรวมถึงเจาะลูกหนังรวมไปถึง
โอเคครับ ครับผม
แฟนๆเพจ เทิร์นโปรมีเดียด้วยว่า
ครับผม
เราเนี่ยไม่หยุดอย่างแน่นอน
ครับผม
นะครับน้องๆที่ตกรอบไปแล้วอย่าเพิ่งเสียใจ นี่คือโรดแมพ
ครับผม
ที่พี่เคยบอกว่าในอนาคตเนี่ยปีหน้าเราจะไปทุกจังหวัด
ครับผม
ทุกภาค แล้วเราจะนำแชมป์รองแชมป์แต่ละภาคมาชิงเงิน
โอ้โหต้องบอก
บอกเลยว่า1 ล้านมันน้อยไป ฝากน้องๆเตรียมตัวไว้ดีๆนี่คือมหกรรมฟุตบอลที่น้องๆที่ไม่มีดีกรี
ครับผม
เตรียมตัวไว้ดีๆ
ครับ และน้องๆที่คว้าแชมป์เนี่ยโอ้โหผมคิดถึงอนาคตว่ามีโอกาสที่จะต่อยอดไปเล่นอาชีพได้เลยนะ
พี่บอกได้เลยว่าตอนนี้ หลายๆคนใน ทีมสวนป่าเนี่ย
ครับ
มีเอเย่นติดต่อมาแล้ว
แล้วเขาเกิดจากรายการเราด้วย90นาที
ใช่
ครับผม
แล้วก็7สีด้วยนี่เกิดเต็มๆก็90นาที
ถูกต้องครับ
นะ
เขาคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่นะครับก็
ก็ เราก็เป็นกำลังใจน้องๆนะครับเป็นเราใช้คำว่าเป็นบันไดดีกว่า
ใช่ครับผม ใช่ครับเป็นบันไดขั้นหนึ่ง
ให้น้องๆได้ก้าวเข้าไปสู่ติดไม่ว่าจะเป็นนักเตะอาชีพเอง ทีมชาติ
ครับผม
เห็นน้องๆก็ภูมิใจนะ
ใช่ผมก็รู้สึก
เราก็มีโอกาสนะ
ผมก็ใช่ในผมเห็นความสำเร็จของน้องๆนี่ก็คือความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วก็มันน่าจะมีอีกหลายๆขั้นที่เขาต้องไปคว้าอีกนะครับก็
ใช่
สุดท้ายนี้ อยากจะพูดอะไรไหมครับ
ก็ เจอกันปีหน้า
โอเค
ใหญ่กว่านี้อย่างแน่นอน
เจอกันปีหน้าโอเคสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามามีส่วนร่วมครับกับฟุตบอลเดินสายปิดลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานสตาฟโค้ชกรรมการครับและนักกีฬาที่เข้าแข่งขันรวมถึงแฟนคลับที่ดูทางถ่ายทอดสดทางเพจเราครับหรือว่าจะเข้ามาดูในสนามเองก็ตามครับสุดท้ายนี้ครับครั้งหน้าอยากให้เรามีฟุตบอลเดินสายจัดขึ้นที่ไหนจังหวัดอะไรลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเรา 90นาทีให้มีคอนเทนต์แล้วก็มีกำลังใจทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ